ต้อนรับสู่ Fall Guys ที่ตอนนี้กลายเป็นเกมฟรีแล้วไปดูกัน ด่านแรกของเรามีชื่อว่า Candy มีเงอร์โดยที่เรานะคะจะต้องผ่านอุปสรรคเป็นเจ้าแคนดี้น่ารักน่ารักพวกนี้ไปจนถึงเส้นชัยให้ได้ เป็นกำลังใจให้ตุ้งด้วยนะ โอ้ดูเพื่อนๆของเราสิ พร้อมกันแล้วใช่ไหม ไปเลย รอตุ้งด้วยรอตุ้งด้วยตุ้งค่อยๆเดินดีกว่า อุ้ยเพื่อนๆของเราล่วงตกลงไปแล้วแหละ นี่นะ ตุ๊กตะตุ๊กตะตุ๊กซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายอุ้ยมันมีประตูประตูสีสันสดใสอ๋อเราต้องค่อยๆผ่านใช้ความสามัคคีของพวกเรานี่แหละค่อยๆดันไปนี่อ้าวผ่านกันแล้วผ่านประตูไปแล้วนี่แน่ เราก็จะมาเจอกับด่านลูกกวาดตุ๊กตุ้ยตุ้มตุ้ยโอ้ โอ้ยโอ้ รอด้วยรอด้วย อะไรอ่ะโอ้อะไรมันเหนียวติดเท้าตุ้งไปหมดเลยอุ้ยมันหยุยมันหยุยแล้วมันก็ลื่นมากๆด้วยนะมันอุ้ยอ๋อ มันกระโดดได้นี่นะกระโดดจะช่วยเพิ่มความโอ้ เย้ ด่านต่อมานะคะเรายืนอยู่บนแท่นวงกลมที่มีไม้หมุนอยู่ตรงกลางแหละ อ่าน่าจะประมาณว่าเราจะต้องกระโดดหลบไม้นะเจ้าไม้สีเขียวสีชมพูที่อยู่ตรงกลางนั่นน่ะไปดูกันเลยดีกว่า พร้อม เริ่มเลย ต้องทำยังไงล่ะอ๋อนี่ไงไม้มาแล้วกระโดดดึงอ๋อ เราก็แค่ยืนแล้วก็กระโดดหลบไม้ให้พ้นนั่นเองค่ะนั่นเองไม่ยากไม่ยาก นี่แน่ แบบนี้อ๋อสบายอย่างนี้สบายมากๆเลยใช่ไหมเพื่อนเพื่อนเพื่อนคิดเหมือนตุ้งเลยใช่ไหมนี่ไง โอ้นี่มีเพื่อนๆเยอะแยะไปหมดเลยเกมนี้นะคะออกทั้งหมดเจ็ดคนตุ้งจะต้องอยู่เป็นคนสุดท้ายให้ได้ เพื่อนๆของเราสิพร้อมโอ้ยโอ้ยตุ้งมัวแต่คุยเพลินไปหน่อยอ่ะ เพื่อนๆของเราพร้อมแล้วลุยนี่ไงกระโดดแบบนี้ จึง อุ้ยตุ้งรู้สึกว่าไม้มันหมุนมาเร็วขึ้นนะ เอ้ยนี่ไงตกไปแล้ว ต่อมานะคะเราจะต้องมีชีวิตรอดอยู่บนรังผึ้งให้ได้นานที่สุดอยู่เป็นคนสุดท้ายให้ได้นานที่สุดแล้วเราก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเอง เกมนี้นะคะต้องการคนตกรอบทั้งหมดสิบคนหนึ่งในนั้นต้องไม่ใช่เราแน่นอนนี่เราค่อยๆกระโดดแต่ว่าเจ้าพื้นสีๆเนี่ยมันจะค่อยๆหายไปนะ ถ้าเราค่อยๆกระโดดเนี่ยมันจะมีระยะเวลาที่ค่อนข้างนานกว่าเราเดินไปเรื่อยๆแหละ นี่ จึ๋ง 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 อ้าว ทำไมลูกลงมาหลายชั้นอย่างนี้ล่ะ เพื่อนข้างล่างก็คอยทำลายนะคะ จะวิ่งทำลายเจ้าพื้นสีๆของเราเนี่ยให้มันหายไปให้มากที่สุด เพื่อให้คนที่อยู่ข้างบนตกลงมาเนี่ยร่วงลงมาได้ลึกที่สุดเหมือนกัน แต่เราไม่ยอมหรอก เราจะต้องวิ่งเอาชีวิตรอดให้ได้ นี่ไงเราเจอพื้นที่กว้างๆแล้ว วิ่งไป โอ้ อุ้ย ชั้นสุดท้ายแล้วเหรอเนี่ย ไม่นะ โอ้ เพื่อนของเราทำไมยังมีชีวิตรอดอยู่เยอะอย่างนี้ล่ะ อ้าว ด่านต่อไปของเรานะคะ เอ่อ เราจะต้องผ่านด่านจานหมุนๆเนี่ยไปให้ได้จนถึงเส้นชัย แต่ว่าระยะระหว่างทางเนี่ยเราจะเจอกับอะไรที่เป็นอุปสรรคหรือเปล่าเนี่ย ต้องมาคอยดูกันดีกว่า นี่ไง ต้องอยู่นี่ ไปแล้ว อู้ จานมันหมุนด้วยนะ รู้สึกว่ามันจะมีลูกศรอยู่ที่จานนะคะ เราก็เดินไปตามทางที่ลูกศรมันบอกนะ มันจะช่วยให้เราเนี่ยไปได้ง่ายขึ้นแหละนะเพื่อน นี่ไง กระโดดนิดนึง แล้วเราก็หมุนไปตามจานเลย จึ๋ง แบบนี้ค่ะ อุ๊ย มีการยิงลูกบอลออกมาตลอดทางด้วยนะ หลบซ้าย เอ้ย หลบขวา ออกขวา หลบซ้าย แล้วก็เข้าขวาอีกทีนึง นี่เราหลบลูกบอลได้แล้ว เราผ่านด่านลูกบอลได้แล้ว เฮ้ย แต่เราต้องเจอจานหมุนอีกรอบ อุ้ย รอบนี้มันเร็วกว่าเดิมด้วยแหละ เหมือนเดิมค่ะ เราหมุนไปตามทางเหมือนเดิม ค่อยๆไป เราไม่รีบ เดินน่ารักดีนะ ตึ๊กตัก ว้า ข้างหน้ามีอุปสรรคอะไรเต็มไปหมดเลยน่ะ ผลไม้ของใคร ใคร ใครมาเทกระจาด ใครมาทำกระจาดแตงโมหล่นอยู่ตรงนี้ เว้ย ไปแล้ว เข้าเส้นชัยแล้วนะ เย้ ผู้รอดชีวิตก็จะได้เข้ามาด่านต่อไปค่ะ ด่านนี้น่าจะใช้ความจำประมาณนึงเลยนะ น่าจะไม่ได้ใช้ความเร็วเท่าไหร่แหละ เรามาลองดูกันดีกว่า เอ่อ น่าจะให้เราจำรูปเหรอ องุ่น องุ่น แตงโม อ๋อ มีแค่องุ่นกับแตงโม ได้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  องุ่นกับแตงโม เอ้ย อย่าเบียดสิ องุ่น ตรงนี้แหละ ยืนนิ่งๆ เฉยๆ เนียนๆไว้ นี่ อยากไม่มายืนข้างเราดีนะ สบายมาก เชอร์รี่ ส้ม เอ่อ เชอร์รี่ ส้ม องุ่น โอเค พร้อมครับ เชอร์รี่ ส้ม องุ่นครับ แอปเปิ้ลข้างหน้าเลย นี่ไงแน่นอนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ธรรมดานะเนี่ย เชอร์รี่องุ่น แอปเปิ้ล ย้ายดีกว่า เชอร์รี่องุ่นแอปเปิลส้ม โอเค ตุ้มจำได้แล้ว เชอร์รี่องุ่นแอปเปิลส้ม มา แอปเปิลตรงที่นี้เลย เชื่อตุ้มสิ เย้ ต่อมาค่ะ เราจะต้อง เอ่อ ค่อยๆเดินนะคะ มันจะมีทั้ง เอ่อ แผ่นที่เป็นของจริง แล้วก็แผ่นที่เป็นของหลอก ถ้าเดินดีก็ดีไป ถ้าเดินไปเจอของหลอกก็มีร่วงละงานเนี้ย ไปก่อนเลย เดี๋ยวตุ้มตามไปนะ ตุ้มขอดูลาดราวสักนิดนึง ตุ้มว่าตุ้มเป็นผู้ตามที่ดีดีกว่า ให้เพื่อนๆไปก่อน อ่า ไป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  ตามเขาไปเลย นี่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  แต่ว่าเราจะต้องทำความเร็วนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราเข้าเส้นชัยไม่ทัน ดัน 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 ดันไปก่อนเลย ไปสิ ตอนนี้คิวยาวมาก คิวยาวไปถึงปากซอยแล้ว อุ้ย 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 ใคร ใครจะเป็น ใครจะเป็นผู้ ใคร ใคร ใครจะเป็นผู้เสี่ยงชีวิตไปคนคนแรก เฮ้ย เฮ้ย ดันไป ดันไป แอบดัน แอบดัน นี่แน่ เอาพุงชน เอาพุงชน นี่แน่ นี่แน่ ไปสิ ไปสิ ต้องระวังตัวเอง อุ้ย เกือบตก ชนเขาเราต้องดูตัวเองด้วยนะ ระวังหลังด้วยนะเนี่ย มันไม่น่าไว้ใจเลยสักคนหนึ่ง อีกนิดเดียว ไป เฮ้ย เฮ้ย ไปเร็ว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 ตกเขาเลย ชัยโย Fall Guys ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะคะ ที่เล่นได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะ มีด่านค่อนข้างเยอะ ด่านนี้เนี่ยเราจะต้องวิ่งทั้งหมดสองรอบผ่านอุปสรรคขวากหนามที่เรียกว่าเยอะจัดๆ ไป ก็เข้านี่ อ๋อ เราก็จะสปีดแบบนี้นี่เอง โอ้โห อ๋อ มันช่วยเพิ่มความเร็วนะ เราก็มาหลบ โอ้โอ้ โอ้ ทั้งอุปสรรคทั้งเพื่อน โอ้โห ชนมั่วซั่วไปหมดแล้วตอนนี้ โอ้โห อ๋อ โอ้โห เสยไปหนึ่ง ชนอีกสอง ชนอีกสาม ชนอีกสี่ โอ้โห น่วม บอกเลย โอ้โห กิ้งอีก เด้ง เด้ง เด้งเป็นลูกชิ้นเลย เด้งได้เด้งดี ถ้าเราไม่เข้าห่วงอ่ะ มันจะค่อนข้างช้านะ ถ้าเข้ามันจะไปได้เร็วกว่าเดิมนะคะ รอบที่สองแล้ว รอบสุดท้าย โอ้โห แตก แตก แตกไหมหนึ่ง นี่ โอ้ ผิวไหว ผิวไหว นี่ไง ผิว พลิ้ว พลิ้ว โอ้โห เต็มเต็ม โอ้โห เสยเข้าไปอีก โอ้ เสยเข้าไปอีกสองรอบติดติดนี่ นี่สิงโตหรือจิงโจ้เนี่ย กระโดดเป็นจิงโจ้เลย ชักจะมึน ตุ้งชักจะมึนแล้วสิงานนี้ เส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้ว ครบแล้วสองรอบจ้า ด่านสุดท้ายของวันนี้นะคะ ขอปิดท้ายด้วย แท่งหมุนหรรษา ไม่รู้ว่ามันเป็นแท่งๆหมุนๆน่ะ มัน มันน่าจะหรรษาแหละมั้ง ไป ลองดู อุ้ยรอบนี้ผู้เข้าแข่งขันเยอะมาก พร้อมค่ะ ไหมมันจะค่อยๆหมุน อุ้ย มัน มันมีช่องว่างด้วยแหละ มันมีช่องว่างระหว่างกลางด้วยอ่ะ อ๋อ โหโห โอ้โห ทั้ง โอ้ เพื่อนลายตาไปหมดแล้ว เราต้อง เราต้องย้าย เราต้องย้าย อืม เราต้องย้าย อ๋อ เราผ่านมาครึ่งทางแล้วนะ น่าจะครึ่งทางได้แล้ว เราต้องเข้าไป ตามเข้าไป เราต้องรีบโดด เพราะว่ามันจะหมุนไปเรื่อยๆ เราต้องเปลี่ยนอัน เออ โอ้ เฮ้ย ใกล้แล้วเพื่อนๆ เอาแล้ว มาแล้วตุ้งมา ตุ้งจะเข้าเส้นชัยแล้ว ไม่ยาก เส้นชัยอยู่ข้างหน้า ไม่ยากเกินความสามารถของตุ้งหรอกครับ ตุ้งบอกเลย อ้าว พี่ไม่เข้าหรอ?